ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 20 เมษายน 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในเนคขมานิสังกกถา ได้อัญเชิญพระธรรมจากพระไตรปิฎกคือปาสราสิสูตรมาร่วมกันศึกษาค่ะ ซึ่งขณะนี้หลังจากท้าวสหัมบดีพรหมนั้น ได้กราบบังคมทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรม พระองค์ได้ตอบท้าวสหัมบดีพรหมว่า เราได้เปิดประตูอมฤตธรรม รับชนผู้ชอบสดับ ซึ่งยื่นศรัทธาภาชนะออกรับ ดูก่อนพรหม เรานึกถึงความลำบาก จึงไม่ได้แสดงธรรมที่ประณีต ซึ่งเราชำนาญดีในหมู่มนุษย์ เมื่อสหัมบดีพรหมทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานโอกาสเพื่อแสดงธรรมแล้ว จึงอภิวาทกระทำประทักษิณอันตรธานไปในที่นั้น เราทั้งหลายเมื่อได้ฟังตรงนี้ที่เป็นพระดำรัสนั้นก็คงจะมีศรัทธาเลื่อมใสในคุณอันประณีตของท้าวสหัมบดีพรหมนะคะ ที่เป็นปัจจัยให้เรานั้นได้มีโอกาสได้สดับพระสัทธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และที่สำคัญคือเราน้อมที่จะยื่นภาชนะทองคำคือจิตที่มีศรัทธาตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของพระองค์แล้วใช่ไหมคะ จึงได้มาร่วมกันศึกษาในขณะนี้ค่ะ ในการทรงลำพึงถึงปฐมเทศนา ข้อ 324 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจึงคิดดังนี้ว่า เราจะพึงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกแก่ใครหนอ ใครจักทราบชัดธรรมะนี้ได้โดยเร็ว เราจึงคิดดังนี้ว่า อาราระดาบทการามโคตนี้แล เป็นบัณฑิต ฉลาด มีปัญญา มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยมานาน ถ้าไฉนเราพึงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกแก่เธอ เธอจักทราบชัดธรรมะนี้ได้โดยเร็ว ครั้งนั้น เทวดาตนหนึ่งเข้ามาหาเราแล้วทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาราระดาบทการามโคตตายไปแล้วได้7 วัน อันหนึ่ง เราก็ได้ญาณทัศนะว่า อาราระดาบทการามโคตตายไปแล้วได้7 วัน เราจึงคิดดังนี้ว่าอาราธดาบสกาลามโคตเป็นผู้เสื่อมจากคุณอันยิ่งใหญ่เสียแล้วหนอเพราะถ้าเธอพึงได้สดับธรรมนี้ไซ ก็จะพึงทราบชัดได้โดยเร็ว ตรงนี้จากการที่เราได้ศึกษากันมาใช่ไหมคะอาราธดาบสนั้นได้อรูปฌานที่3คือวิญญาณัญจายตนะซึ่งนั้นหมายถึงว่าท่านสงบนิวรณ์ได้เป็นวิคัมพนปหานเป็นเวลายาวนานแล้วซึ่งบุคคลที่จะตรัสรู้ได้นั้นจะต้องเป็นผู้ละนิวรณ์อันเป็นเครื่องเศร้าหมองทอนกำลังปัญญาจักมีจิตตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่เจริญโพชฌงค์เจ็ดตามเป็นจริงจึงจะได้ตรัสรู้ เป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งต้องมีการฟังพระสัทธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสาวกต่างๆที่แสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเองและปฏิบัติตามพระธรรมเหล่านั้นได้ถูกต้องถูกตรงตามคำสอนก็จะแทงตลอดในอริยสัจได้ค่ะ แต่ท่านนั้นพลาดโอกาสอันใหญ่เพราะท่านไปเกิดในอรูปพรหมซึ่งไม่มีตาไม่มีหูที่จะฟังพระสัทธรรมได้เลย ซึ่งช่วงเวลาที่อยู่ในอรูปพรหมนั้นยาวนานมากจึงเป็นเรื่องยากที่เมื่อกลับมาเป็นเทวดาหรือมนุษย์แล้วจะได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังตรงนี้แล้วก็ขอให้มีความตั้งจิตไว้โดยชอบว่าเป็นบุญของเราแล้วหนอที่มีพระสัทธรรมอันประเสริฐบริบูรณ์อยู่พร้อมที่จะเป็นปัจจัยให้เราศึกษาและปฏิบัติตามเพื่อพ้นจากทุกข์ค่ะ หลังจากนั้นพระบรมศาสดาจึงคิดดังนี้ว่าอุทกดาบสรามบุตรนี้แลเป็นบัณฑิตฉลาดมีปัญญามีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยมานานถ้าไฉน เราพึงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกแก่เธอเธอจักทราบชัดธรรมานี้ได้โดยเร็วครั้งนั้นเทวดาตนหนึ่งเข้ามาหาเราแล้วทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุทกดาบสรามบุตรได้ตายไปแล้วเมื่อเย็นวานนี้อันหนึ่งเราก็เกิดญาณทัศนะว่าอุทกดาบสรามบุตรได้ตายไปเสียแล้วเมื่อเย็นวานนี้ เราจึงคิดดังนี้ว่า อุทกดาบสรามบุตรเป็นผู้เสื่อมจากคุณอันยิ่งใหญ่เสียแล้วหนอ เพราะถ้าเธอพึงได้สดับธรรมนี้ไส ก็พึงทราบชัดได้โดยเร็ว เราจึงคิดดังนี้ว่า เราจะพึงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกแก่ใครหนอ ใครจักทราบชัดธรรมะนี้โดยเร็ว เราจึงคิดดังนี้ว่า ภิกษุปัญจวัคคีย์ได้อุปถากเรา เรากำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ เป็นผู้มีอุปการะแก่เรามากนัก ถ้าไฉน เราพึงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกแก่พวกเธอ เราจึงคิดดังนี้ว่า บัดนี้ภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ที่ไหนหนอ เราก็รู้ได้ว่าภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี ด้วยทิพยจักษุที่บริสุทธิ์ร่วงจักษุของมนุษย์ ครั้นเราอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาพอสมควรแล้ว จึงได้ออกจาริกไปเมืองพาราณสี ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เราก็ทราบกันอยู่ใช่ไหมคะ และเราจะเห็นได้ชัดถึงความมีพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุดของพระบรมศาสดา และที่สำคัญพระองค์นั้นเป็นบุคคลผู้เลิศด้วยความกตัญญูและสำนึกในคุณแม้ของบุคคลอื่น รวมทั้งถ้าเมื่อเราศึกษา พระองค์ระลึกถึงคุณของพระศรีมหาโพธิ์ที่เป็นเขตแดนแห่งการที่พระองค์ได้ประทับนั่ง มีพระแท่นวัชรอาสน์อันประณีตเพื่อการตรัสรู้ค่ะ นี้เป็นคุณสมบัติอันประเสริฐที่พระศาสดาแห่งเรานั้นเป็นเยี่ยงนี้ เราเป็นศิษย์ของพระองค์ก็พึงสำนึกในคุณอันประเสริฐตามที่พระองค์ได้แสดงเป็นแบบอย่างค่ะ ข้อ 325 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาชีวกะชื่ออุปกะได้เห็นเรากำลังเดินทางไกลที่ระหว่างแม่น้ำคยาและต้นพระมหาโพธิ์จึงถามเราว่าดูก่อนอาวุโส อินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก ชวีวันของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านได้บรรพชาเฉพาะใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมะของใคร เมื่ออุปกะชีวกถามเราอย่างนี้ เราจึงได้กล่าวคาถาตอบว่า เราเป็นผู้ครอบงำธรรมะทั้งปวง รู้แจ้งธรรมะทั้งปวง อันตัณหาให้ติดไม่ได้ ในธรรมทั้งปวง ละเว้นธรรมทั้งปวง ผล น้อมใจไปในธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเอง เราจะพึงแสดงใครเล่าว่า เป็นอาจารย์ อาจารย์ของเราไม่มี ผู้ที่ดีเหมือนเราไม่มี ผู้ที่เทียมเสมอเราไม่มี ในโลกทั้งเทวโลก เพราะเราเป็นพระอรหันต์ เป็นศาสดาผู้ยอดเยี่ยม เป็นสัมมาสัมพุทธะองค์เอก เป็นผู้เย็นดับกิเลสได้แล้ว เราจะไปบุรีของชาวกาสี เพื่อแสดงธรรมจักร โดยหมายจะบรรลือกรองอมฤตธรรมในโลกที่มืดมน มาตั้งแต่การสิ้นสุดศาสนาของพระชินเจ้า พระพุทธเจ้ากัสสปะใช่ไหมคะ มาสว่างไสวอีกครั้งหนึ่ง ก็ในศาสนาของพระพุทธเจ้าแห่งเรา ผู้เป็นสักยราชโคตมโคต ซึ่งแน่นอนว่าถูกปิดบังไว้ด้วยขวากน้ำ มืดมนมาโดยตลอด ด้วยตัณหา ด้วยทิฏฐิของเหล่าสัตว์ค่ะ และในการเสด็จมาครั้งนี้ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า โดยทั่วไปแล้วพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ส่วนใหญ่แล้วจะเสด็จไปโดยหายตัวไปเพื่อโปรดภิกษุผู้จะตรัสรู้รูปแรกค่ะ แต่พระพุทธเจ้าแห่งเรานั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อเกื้อกูลแก่อุปกะชีวกท่านนี้ก่อน อันจะเป็นปัจจัยให้ท่านผู้นี้ได้ตรัสรู้ในภายหลังค่ะ อุปกะชีวกถามเราว่าเหตุใดท่านจึงปฏิญญาว่าเป็นอรหันต์อนันตชินะ เราจึงกล่าวคาถาตอบว่า ผู้ถึงอาสวักขัยเช่นเราย่อมเป็นผู้มีนามว่าชินะ เพราะบาปธรรมทั้งหลายเราได้ชนะแล้ว ฉะนั้นเราจึงมีนามว่าชินะ ฟังแล้วชื่นใจนะคะ ดับอาสวะทั้งปวงที่หมักหมมมายาวนาน หาเบื้องต้นไม่เจอ แต่เมื่อทรงตั้งปฏิญญาเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับคำพยากรณ์เมื่อสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป ในพระพุทธเจ้าทีปังกร หลังจากนั้นทรงกระทำ พุทธจริยาอันเป็นบุพจริยา และที่สุดนั้นก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ค่ะ นั้นหมายถึงพวกเราด้วยนะคะเราจึงต้องตั้งจิตโสมนัสยินดีที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ด้วยการศึกษาพระสัทธรรมร่วมกันค่ะ เมื่อเรากล่าวตอบอย่างนี้อุปกะอาชีวกนั้นได้กล่าวว่าพึงเป็นเช่นนั้นหรือท่านสั่นศีรษะแล้วหลีกทางไป ข้อ326ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจึงออกเดินทางต่อไปโดยลำดับจนถึงพวกภิกษุปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเขตเมืองพาราณสีพวกภิกษุปัญจวัคคีย์ได้เห็นเราเดินทางมาแต่ไกล จึงได้นัดหมายกันว่าท่านพระสมณโคดมพระองค์นี้ที่เป็นผู้มักมากคลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นผู้มักมากกำลังเสด็จมาพวกเราไม่ต้องไหว้ไม่ต้องลุกขึ้นยืนรับไม่ต้องรับบาตรจีวรแต่ว่าต้องปูอาสนะไว้ถ้าทรงปรารถนาก็จะประทับนั่งเมื่อเราเข้าไปใกล้พวกภิกษุปัญจวัคคีย์ก็ไม่สามารถดำรงอยู่ในข้อนัดหมายกันคือบางรูปลุกขึ้นรับบาตรจีวรบางรูปปูอาสนะบางรูปตั้งน้ำล้างเท้าแต่พูดกับเราโดยระบุนามและใช้คำพูดว่าอาวุโส เราจึงบอกภิกษุปัญจวัคคีย์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าได้พูดกับตถาคต โดยระบุนามและใช้คำพูดว่าอาวุโส ตถาคตได้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะพวกเธอจงเยี่ยโสตลงสดับเราจะสอนอมฤตธรรมที่เราได้บรรลุเราจะแสดงธรรมเมื่อพวกเธอปฏิบัติตามที่เราสอนไม่นานนักก็จะกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์อันเป็นคุณยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรผู้ออกบรรพชาโดยชอบมุ่งหมายในปัจจุบันเข้าถึงอยู่เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองเมื่อเรากล่าวอย่างนี้แล้วพวกภิกษุปัญจวัคคีย์ได้กล่าวกับเราว่าดูก่อนอาวุโส โคดมแม้เพราะการประพฤติอย่างนั้นเพราะการปฏิบัติอย่างนั้นเพราะการบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างนั้น ท่านก็ไม่ได้บรรลุอุตริมนุสยธรรมที่เป็นอริยญาณทัศนะชั้นพิเศษอย่างเพียงพอ ก็บัดนี้ไฉนเล่าท่านผู้เป็นคนมักมากคลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากจากบรรลุอุตริมนุสยธรรมที่เป็นอริยญาณทัศนะชั้นพิเศษ อย่างเพียงพอได้เราฟังมาถึงตรงนี้แล้วสะเทือนใจไหมคะเพราะเหตุแห่งความไม่รู้เพราะความเข้าใจผิดว่า ทุกขกิริยาซึ่งในยุคนั้นเขาคิดว่าเป็นเหตุแห่งการตรัสรู้ ซึ่งพระบรมศาสดาทุกพระองค์นั้นต้องทรงกระทำทุกขกิริยา เป็นเวลาอย่างน้อย7 วันนะคะแต่พระศาสดาแห่งเรานั้นก็ด้วยเหตุอย่างที่เรารู้กันทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาถึง6 ปี ซึ่งแน่นอนว่าในการกระทำทุกขกิริยานั้นพวกเดียรถีในยุคนั้นคิดว่าเป็นเหตุแห่งการตรัสรู้ เมื่อพระองค์มาประกาศมัชฌิมาปฏิปทาจะได้บอกให้พวกเหล่านั้นได้รู้ว่าการที่พระองค์ประพฤติในทุกขกิริยานั้นเดียรถีไม่สามารถทำได้เยี่ยงพระองค์เพราะพระองค์ทำยิ่งกว่ามนุษย์ทั่วไปที่จะทำได้ค่ะแต่ไม่ใช่ทางมัชฌิมาปฏิปทาคืออริยมรรคมีองค์8ต่างหากเป็นเหตุแห่งการตรัสรู้ ซึ่งผู้มีบุญทั้งหลายเหล่านั้นในอดีตได้เดินกันไปแล้วได้ผลถูกมากมายเป็นอเนกหาประมาณไม่ได้ค่ะเราซึ่งสั่งสมบุญมาก็ยังมีทางอยู่นะคะจึงต้องศึกษาและประพฤติตามควบคู่กันไปค่ะไม่เช่นนั้นเราจะพลาดโอกาสใหญ่ค่ะ เมื่อพวกภิกษุปัญจวัคคีย์กล่าวอย่างนี้แล้วเราจึงได้กล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตมิได้เป็นคนมักมากมิได้คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากตถาคตได้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเธอจงเงี่ยโสตลงสดับเราจะสอนอมฤตธรรมที่เราได้บรรลุแล้วเราจะแสดงธรรมเมื่อพวกเธอปฏิบัติตามที่เราสอนไม่นานนักก็จะกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์อันเป็นคุณยอดเยี่ยมที่กุลบุตรผู้ออกบรรพชาโดยชอบมุ่งหมายในปัจจุบันเข้าถึงอยู่เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเอง พวกภิกษุปัญจวัคคีย์ได้กล่าวคัดค้านกับเราเป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สามเมื่อพวกภิกษุปัญจวัคคีย์กล่าวคัดค้านอยู่อย่างนี้เราจึงได้กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจำได้หรือไม่ว่าคำอย่างนี้เราได้เคยพูดมาแล้วแต่ก่อนพวกภิกษุปัญจวัคคีย์กล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คำอย่างนี้พระองค์มิได้เคยตรัสเลยเราจึงกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตมิได้เป็นคนมักมากมิได้คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากตถาคตได้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเธอจงเงี่ยโสตลงสดับเราจะสอนอมฤตธรรมที่เราได้บรรลุแล้วเราจะแสดงธรรมเมื่อพวกเธอปฏิบัติตามที่เราสอนไม่นานนักก็จะกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์อันเป็นคุณยอดเยี่ยมที่กุลบุตรผู้ออกบรรพชาโดยชอบมุ่งหมายในปัจจุบันเข้าถึงอยู่เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเอง เราจึงได้สามารถให้พวกภิกษุปัญจวัคคีย์ยอมเข้าใจตามเรากล่าวสอนพวกภิกษุสองรูปภิกษุสามรูปก็เที่ยวไปบิณฑบาตเราทั้งหกคนฉันบิณฑบาตที่ภิกษุสามรูปนำมาเรากล่าวสอนภิกษุสามรูปภิกษุสองรูปก็เที่ยวไปบิณฑบาตเราทั้งหกคนฉันบิณฑบาตที่ภิกษุสองรูปนำมาครั้งนั้นพวกภิกษุปัญจวัคคีย์อันเราโอวาทอนุศาสตร์อยู่อย่างนี้โดยตนเองเป็นผู้มีชาติเป็นธรรมดาทราบชัดโทษในสิ่งมีชาติเป็นธรรมดาแสวงหาจนได้บรรลุนิพพานที่ไม่เกิดหาธรรมะอันยิ่งกว่ามิได้เกษมจากโยคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนา ในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ